พิธีแหมเมื่อน ลูกสาว ตุ๊ก ชนกวนันท์ สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับพิธีแหมเมื่อนค่ะ แหมเมื่อนหรือผวนจากคำว่าเหมือนแม่นั่นเอง ที่คุณตุ๊กชนกวนันท์เนี่ยจัดให้ลูกสาว เพื่อเป็นการต้อนรับการเปลี่ยนผ่านจากเด็กหญิงสู่วัยรุ่นค่ะ โดยแม่ตุ๊กนะคะเล่าและได้โพสต์ภาพผ่าน IG ว่าพิธีแหมเมื่อนเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ พิธีแหมเมื่อนหรือเหมือนแม่นะคะ เป็นพิธีที่จัดให้ลูกสาวของแก๊งเรา ตอนที่น้องเนี่ยเหมือนแม่แล้วค่ะ เมื่อเขาเปลี่ยนจากเด็กหญิงเป็นผู้หญิงเต็มตัว คือถึงวัยมีประจำเดือนครั้งแรก จึงจัดพิธีนี้เพื่อ support พวกนางเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของลูกผู้หญิงค่ะ พิธีนี้จัดเพื่ออะไรจัดเพื่อลดความตกใจ ลดความกังวล และรู้วิธีดูแลตนเองทั้งกายและใจ คุณค่าของความเป็นผู้หญิง และให้ลูกสาวเนี่ยตระหนักรู้ไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม แม่จะอยู่เคียงข้างหนูทุกปัญหาค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะคะ แอดมินเนี่ยคิดว่าพิธีนี้เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เรียกว่าเป็นการ support จากเด็กผู้หญิงมาเป็นเด็กสาวค่ะ ซึ่งทำให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจทางเพศเกี่ยวกับเพศหญิง ความเป็นธรรมชาติ ลดความกังวล ลดความตกใจให้กับลูกสาวทั้งหลายค่ะ เอาเป็นว่าหากใครมีลูกสาวนะคะ ก็แนะนำพิธีนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการรับขวัญอีกอย่างหนึ่งให้น้องๆหนูๆเนี่ยไม่ตกใจในเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัว เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset